วิกัดแล้วแม่ เนี่ยโอ้ย อุ้ย ใหญ่กว่าแขนแม่สองเท่าว่ะ ไม่อยากตกแล้วอ่ะ
ถ่ายแป๊บ
สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้มารับสารถีนะคะที่จะนำพาเราเข้าหมาย ตะดึง เนี่ย เรามาบุกบ้านนะโมงนะคะ หัวหน้าทีม Actionlure โอ้มีน้องหมามาต้อนรับด้วย มาแล้วมาแล้ว
ไปเดี๋ยวนี้พาไป
พาไปไหนดี
ตกปลากันไปตกบ่อผิวน้ำแต่นี่ทำกบไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กบชื่ออะไรนะ
อ่าตอนนี้ทำกบยางแก้คันกับไอเด็กตกปลาแอร์ไลน์
อ่าเดี๋ยววันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะไปดูหมายก่อนว่าเราจะใช้เหยื่อตัวไหนได้วันนี้
ได้ไปไปกันเลย
อ่าเป็นเจ้าพ่อเขาเรียกอะไรเจ้าพ่อจัดแมทแข่งนะคะจัดแมทบุฟเฟ่นี่ต้องบอกว่าตัวพ่อเลยนะนี่
อีเขิน
เขินเขิน
เมียให้ดูอย่างดูแก้วกาแฟ แก้วกาแฟใครเนี่ย
<laughs> ของเมย์เองดูดิดูสภาพดิ
ดูดิ นี่แก้วกาแฟเนี่ย
<laughs> ง่วงไงขับรถมาจากนครสวรรค์ เอาละค่ะก่อนที่เราจะเข้าบ่อนะคะเดี๋ยวเราจะแวะกินต้มเลือดหมูเจ้าเด็ดเจ้าดังของสระบุรี น้ำมงเขา confirm ว่างั้น ข้างๆมีคลองด้วยอะ ตีก่อนเลยได้ไหมเนี่ย โอ้ รถกำลังโล่งเลยนะโมง คนแน่นแต่เช้าเลยค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเด็ดแค่ไหน คนเยอะมากนี่เราต้องรอนานไหมเนี่ย
นะ ต้มเลือดไวๆหน่อยนะนักเลงหิว
<laughs> เป็นไงอะ
หุยมองเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวนักเลงโดนตีนก่อน
เป็นไง กี่ตีนเนี่ยนะโมง
บานเลย แล้วนี่กี่คนวะ สี่
กระเพาะด้วย อร่อย อร่อยมาก ไม่ต้องเติมอะไรมากเลยอร่อย อืม เด็ดจริง
พอดีจัด
เอ้ย
ทีมชนทีมผิวน้ำแม่งเลย
โคตรเมื่อยเลยกว่าจะถึงบ่อค่ะทุกคน
บ่อมันสวยนะเว้ย แล้วบ่อแก่เพราะว่าไปมาตอนที่มันมาตกกันมีบ่อไหนไม่รู้อ่ะ
นั่งรถนานมาก สามสิบแปดชั่วโมงกว่าจะถึง
ส่งรูปให้กูดูไง ใหญ่ไหม
<laughs> ออกจากบ้านมาตั้งแต่ตีสามค่ะ
ใหญ่นะเว้ยยิ่งกว่าหกเลยนะ
มาถึงนี่กี่โมงรู้ไหมแปดโมง
เฮ้ยโดนสียัดกาไม่น่าเพราะเขาเชือก
โคตรไกลเลย แล้วโม่งหลอกมาเนี่ย
เรื่องกัด
ตอนนี้เราอยู่กันที่ราชสารฉะเชิงเทรานะคะ หมายแถวนี้ก็จะส่วนใหญ่จะเป็นบ่อที่เขาเลี้ยงปลาเบญจพรรณนะ ส่วนปลาช่อนเนี่ยมันก็จะเข้ามาเองตามธรรมชาตินะคะ ก็ มีทุกปลานะโม่งว่างั้นนะยกเว้นปลากระป๋อง หมายอันเนี้ยเรามาเทสเฉยๆใช่ไหมคะนะโม่ง
ก็ test นะครับวันนี้เราจะมา test ก่อนถ้าปลาดี
ค่ะ
ไซส์สวยจำนวนปลาโอเคก็จะว่าจะจัดงานนะครับแต่เดี๋ยวจะจัดแบบไหนจะจัดเป็นทริปปกติหรือว่า
อ่า
เป็นทริปแข่งเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอ test ก่อน
ก็มาว่ากันอีกทีเพราะว่าวันนี้เราตั้งใจมาเทส
มา test เลยมา test
โดยตรงเลยนะคะทุกคน
อัน อันนี้พาน้องเมย์มา test เลยนะครับปลาดีถ้าปลาถ้าน้องเมย์ได้ปลาแต่ก็บอกเนี่ยปลาดีมาก
โอ้โหดูพูด
อันนี้เราบัฟไว้ก่อนเลยเราบัฟไว้ก่อนเลย
ดูดูน้ำมองเขาพูดดิเพราะปกติเมย์ไปไหนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ได้ปลาเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่เมย์เขาจะเป็นเขาจะชอบอัญชลีที่ประตู
ทิปละตัว
<laughs> อ้าววันนี้ได้แล้วสองสามตัวนะผมจัดทริปแน่นอน
ถ้าเมย์ได้เยอะแสดงว่าปลาเยอะนะคะเพราะว่าคนคนอื่นเขาได้เยอะกว่าเมย์สามเท่า
ถ้าปลาเยอะนะ ใช่คนอื่นเขามาเขารวยเลยเมย์หนึ่ง ถ้าเมย์รวยคนอื่นมานี่ขนปลาแน่นอนใช่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นปะ
ย้ำ
ปลาอะไรวะ
ช่อน
<laughs> ใช่เหรอแม่
นะต้องปลอบใจตัวเองดิ
ปลานิลเปล่า
นินก็เอา
ปลานิลมันไม่กัดเลย <laughs> ปลานิลขึ้นกัดกบยางนี่ฮาเลยนะ เห็นมันกัดลูกปลาอยู่ เฮ้ยกัดแล้วแม่ เนี่ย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 ว่าแล้ว มันกัดลูกปลาอยู่ริมนี
ตัวให้ญ่ด้วยอ่ะ
ก็ไซส์เนี่ย ไซส์ที่เขาไปทำกับข้าวอะแหละ ว้าวมันกัดข้างหน้าตรงนี้นี่เอง
กำลังดีอ่ะ
มันกัดน้ำโล่งเลย ดู คิดว่าแบบตรงนู้นมันน่าจะแบบว่าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้านะทุกคน แต่ที่ไหนได้ มันหลบเข้าไปอยู่ในป่าหมดเลย แล้วพื้นที่ตรงเนี้ยบ่อเนี่ยน่าจะประมาณหกสิบไร่เรา ไล่หาปลาค่อนข้างยากนะคะ ก็อาศัยเลาะน้ำโล่งเอาแล้วกัน กบยางแก้คันสีดำนะคะหนึ่งตัวแล้วอะ ทุกคนคะเมย์เดินมาช้าไป พี่แกจัว ดู ดู ใหญ่กว่าแขนเมย์สองเท่าอะ
แล้วตัวไหนของเมย์ตัวไหนของเมย์
อันเนี้ย นี่คือลูกคอก
ดู
อะไรอะเมย์ว่าแบบ แม่เมย์บอกอุ้ยใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่นะ พอมาเจอไอ้สองตัวนี้ เล็กไปเลยอะ
ยักษ์เลยยักษ์เลย เดี๋ยวเราให้น้องเมตีบ่อนี้ดูนะครับไอตัว
หาตรงไหนยังไม่อยากได้แบบนี้บ้างอะพี่
นี่เลยครับนี่เลย
ฮะ นี่เลยเหรอ
อ่ะน้องเม
จัดเลย
เลาะริมตรงนี้เลยได้ไหม
ย์ลุย
ลุยครับ
เอาใจเชียร์น้องเมย์นะน้องเมย์จะหาตัวใหญ่แล้ว
คันไม้คันมือมากเลยอะ แหมพี่ได้ตัวหนึ่งพี่ก็เก็บเงียบเลยนะพี่ต้อม เก็บเงียบเลยนะอืม เดี๋ยวเซตเบรกดีๆก่อน <laughs>
ระวังปลามันดึงตกน้ำเลยนะ
เดี๋ยวขาด เลื้อยไงคะพี่เลื้อยช้าหรือว่า
ช้าๆเขย่าเขย่า
เขย่าแล้วไม่อยู่ปลายเนี่ยเหรอ
ใช่
ใหญ่ไปไหมอะ มีนั่งก่อนแล้วนะโมงเลยจะไปลมแล้วเนี่ย พักก่อนแป๊บพักเบรก เอาละค่ะเดินมาเรื่อยๆเมย์มาเจอหมายน้ำโล่งเห็นมันขึ้นจิบตรงกลางบานเลย เราก็ต้องใช้กระดี่สิคะนี่กระดี่ลูกกระมงน้อยโกบี้บลูไม่ได้เอาออกมาใช้นานมาก <laughs> วันนี้เพิ่งได้งัดมาใช้อ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะวันนี้ใช้สิบกรัมก่อนกระดี่โกบี้บลูเมื่อก่อนเนี้ยใช้บ่อยมากเลยนะทิปน้ำโมงเนี่ย มาทีไรก็ต้องตัวนี้แหละแต่เคยได้ปลาไหม ไม่เคย <laughs> น้ำโมงบอก
พูดเองนะ
ปลาปลาไม่ค่อยได้ อุ้ย เดี๋ยวลองดูก่อนนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่ากลางน้ำอ่ะ มันมีอุปสรรค
แน่ใจนะว่าตะข่ายมันไม่มีขวางอ่ะ
เออไม่มีตะข่ายไหม ปลาอะไร ข้างล่างไม่ค่อยมีอุปสรรคเท่าไหร่ ได้อยู่ เฮ้ย ปลานิลป่ะนะโมง
ปลาเบญจพรรณ
หน้าตาเป็นไงปลาเบญจพรรณ
หน้ามีห้าอย่าง
ตัวเดียวมีห้าหัว
แน่แน่จีบจีบ
ดี
เดี๋ยวรู้จัก
เดี๋ยวรู้จัก ไอ้ข้างล่างไม่มีไอ้นี่นะโม ข้างล่างไม่มีอุปสรรคเลยเลย
งั้นหัวยาว
อ๋อนี่มีไหมเนี่ย อุ้ย น้ำมก
กัดแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
โดนแล้ว
ตัวใหญ่ด้วย
เอาโดนแล้วโดนแล้ว
ว้าวมันตามกัดซ้ำสองทีแล้วนะเนี่ย
โอ้ยฟองฟอดเลยนะครับโกบิบูสามไม้แค่นั้น
ขึ้นมาเป็นปลาช่อนยักษ์
เห็นจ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 น
อุ้ย เฮ้ยน้ำมงได้อยู่นะเนี่ย
เฮ้ยได้สวยได้สวย
บ่อนี้ได้ทั้งผิวน้ำได้ทั้งกระดี่เลยนะเนี่ยสองสาม อ๋อแน่นอยู่แน่นอยู่
แน่นแน่น
โอ้โห
ไงเล่าไงเล่าโอ้ยนี่โกบีบ
เออนี่ไง กีู่ไม้นะน้ำมงเมื่อกี้นี้
สามไม้นะ
โถเอ้ย พี่ตั้ม ไม่แห้วแล้วเด้อ ตกใจอ่ะ วิกัดแล้วแม่ เนี่ยโอ้ย
โอ้โห หลุด
มัน
และท่าที่เขาใช้ก็คือกระโดดหมุนควงสว่านสามรอบ
มันหลุดกระเด็นไปนู่นนะ
วิทแรงไปหน่อยเปล่า
เออวัดแรงไปหน่อย
นู่น เห็นจะจะ
ต้องวัดเบาๆหน่อยแต่แรกคิดว่าตัวใหญ่ไง เลยวัดเต็มที่เลย เมย์เปลี่ยนมาใช้เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะคะเมื่อกี้นี้ ไม่คิดว่ามันจะมากัดข้างหน้าวัดแรงไปหน่อยหลุดไปเลย เราก็กลับมาเฉยๆเลย ขาตบน้ำดังตุ้มตุ้มเรียกปลาได้ดีมาก ยิ่งตีให้ตายก็ไม่มี
ไม่ได้เฉยเลย เออ
เมมี่ไม่เน้นปลาใหญ่นะคะทุกคน เมมี่เน้นปลาไซส์จาน
ใส่เค็ม
เอ้ยใหญ่กว่าเค็ม เด็กตกปลาแอร์ไลน์นะคะเนี่ยบอกแล้วว่ามันชอบแบบ ปั่นมาแบบเร็วๆเลยอะแบบขาแบบตุ้มตุ้มแรงๆเลยอะ นี่เมย์แบบปั่นเร็วมากเลยนะดูไซส์แค่นี้ ใจกล้ามาก เด็กตกปลาแอร์ไลน์แจ๋วว่า อุ้ยเมื่อกี้ ได้ยินเสียงกัดดังฟึบมันอยู่ข้างในหญ้าลึกๆอย่างนี้เลยอ่ะน่ะ อยู่ตรงกลางเลยทุกคน น่ะเห็นไหมเห็นไหมได้ยินปะ ได้ยินปะ เสียงแบบกัดลูกปลาอยู่ข้างในอ่ะ มันเลยไม่ออกมาไง นั่นเห็นไหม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  ตรงหญ้านี่อยู่ข้างในเลยจริงๆอ่ะ เอาเอาออกมาออกมาอยากกินกบไหมนี่ตีไปตรงที่มันขึ้นพอดีเลยนะเนี่ย มาออกมา อยากกินกบเปล่ามา โอ้อยากกินกบก็ออกมากินดิ อุ้ย
อือหือ อือ
อุ้ย
อือหือ อือ ฮะ โหตัวใหญ่อะ
เอาอีกแล้วแม็กนี้อะไร ไม่อยากตกแล้วอ่ะมันอะไรวะคือไม่เข้าใจอ่ะเวลาปลาตัวใหญ่ๆอ่ะตกแล้วมันทำไมมันชอบหลุดชอบอะไรชอบมันมีอุปสรรค เนี่ยอุปกรณ์ไม่พร้อมแล้วมันก็อย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ได้ตัวไม่ได้อะไรคือแบบ แล้วตัวเล็กเนี่ยเอาขึ้นมาจัง
มันที่ลอกใช่ไหม
ใช่เป็นที่ลอกอ่ะ ก็แม่ดูดิหลายๆตัวนะเคยเป็นไหมมาเป็นไอ้ตัวใหญ่เนี่ยแล้วมันสึกตัวใหญ่อ่ะใหญ่จัดอ่ะแล้วมันสึกตัวใหญ่อ่ะใหญ่จัดอ่ะลอกไอ้แขนลอกหมุนกระเด้งกลับ หืม อุ้ยโคตรใหญ่เลยอ่ะ โคตรใหญ่อ่ะ
ไปแป๊บ
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม
เซ็งเว้ย โคตรเซ็ง ไง เสียดายแทนเมย์ปะ <laughs> แม่นี่โคตรเสียดายอะ ถ้าแขนลอกมันไม่มีปัญหาเนี่ย เมย์เอาปลาตัวใหญ่ขึ้นมาโชว์ทุกคนแล้ว ใช่ไหม
ทำไม่ดีก็งั้นน่ะโทษปี่โทษกลอง
ส่วนเหยื่อนะคะวันนี้ใช้ครบเลยค่ะสามตัว ก็จะมีกระดี่โกบี้บูของเมย์นะคะมีกบยางแก้คันแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะเด็กตกปลาแอร์ไลน์ อ่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เมมี่ด้วยนะ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย เสียดายอะตกต่อได้ป่ะ